สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องพี่น้องซุปผักติ้ว กินบ่ลูกชาย ป่นปลาก่อนพี่น้อง ได้ปลาค่อใหญ่ มาป่นแกะไว้เรียบร้อย พริกลงหลายโพดเดี๋ยวจะเผ็ด พริกออกซะ จะกินอยู่บ่ซุปผักติ้วลูก ฮะ กินอยู่บ่ซุปผักติ้ว บ่จักแนวแซ่บ ปลาพี่น้องปลาค่อใหญ่ยายเพชรแกะเนื้อ สิป่น ป่นใส่ซุปผักติ้ว ใส่ผงนัวนำ หน่อยหนึ่ง ใส่น้อยแซ่บน้อยใส่หลายแซ่บหลายพี่น้อง ป่นปลาพี่น้องป่นปลาป่นป่นปลา ใส่น้ำต้ม น้ำต้มที่เราต้มไว้พี่น้อง ใส่ขุ่นๆจั่งแซ่บ ขุ่นโพด ขุ่นโพดก็เอาใส่อีก สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง พบกับยายเพชรพาแซ่บค่ะพี่น้องสิพาพี่น้องซุปผักติ้ว กินบ่ลูกชาย ป่นปลาก่อนพี่น้อง ได้ปลาค่อใหญ่ มาป่น แกะไว้เรียบร้อย พริกลงหลายโพดเดี๋ยวจะเผ็ด พริกออกซะ จะกินอยู่บ่ซุปผักติ้วลูก ฮะ กินอยู่บ่ซุปผักติ้ว บ่จักแนวแซ่บ ปลาพี่น้องปลาค่อใหญ่ยายเพชรแกะเนื้อ สิป่น ป่นใส่ซุปผักติ้ว ใส่ผงนัวนำ หน่อยหนึ่ง ใส่น้อยแซ่บน้อยใส่หลายแซ่บหลายพี่น้อง ป่นปลาพี่น้องป่นปลาป่นปลาดุก ยายเพชรพาแซ่บ ค่ะอยู่ในเฟซกับผู้จัดการณัฐพล มิวสิก ออกมาเฮ็ดเพจใหม่พี่น้อง บ่ไหว ทางเฟซทางโฆษณาสามเดือนทันได้เงินบ่เหรียญ <laughs> ตั้งตั้งชื่อประเทศผิดนะนะ ก็เลยบ่ทันได้เงินพี่น้องเอ้ย ป่นปลา ใส่น้ำต้ม น้ำต้มที่เราต้มไว้พี่น้อง ใส่ขุ่นๆจั่งแซ่บ ขุ่นโพด ขุ่นโพดก็เอาใส่อีก สวัสดีเพื่อนๆทาง YouTube ด้วยนะคะ บ้าเฮ็ดงานหลายช่องค่ะพี่น้อง แต่ว่าบ่รวยพอช่อง <laughs> ใส่หอมพี่น้องใส่หอม เฮ็ดงานหลายช่องแต่ว่าบ่เอาดีบ่ได้พอช่องพี่น้อง แต่ก็เฮ็ดเพื่อความบันเทิงเนาะพี่น้องเนาะ อืมอร่อย ลงโต ป่นไว้แล้วพี่น้อง เทป่นไว้ก่อน แล้วจะตำงา เราจะตำงาใส่ พี่น้องป่นปลายายเพชร ป่นปลาคอใหญ่ อันนี้คืองานะคะ วันนี้เราจะคั่วงา <laughs> วันนี้เราจะขางัวด้วย ใส่ซุปผักติ๋วพี่น้อง ใส่คั่วงา แล้วก็ ใส่ผักติ้ว ผักติ้วผักติ้วมีใบนำพี่น้องจั่งแซ่บ ใส่ผักติ้ว อันนี้คือเส้นเนาะ เส้นกับหอมใส่พร้อมกันเลย ใส่ลงไปพร้อมกันเลย มีทางอบตโทรมา เอาไปรับเศษเงินเดือนวันนี้แม่ โอ้ย รับเศษเงินเดือนแนวใดเนาะ เอามันเศษเงินเดือนเนาะพี่น้อง เศษเงินแต่ข้าวค่าเครื่องเสียงแต่ข้าวงานวันเด็ก เพิ่นสำรองไปก่อน กำลังได้เสกมา ใส่ผักติ้วใส่เส้นแล้วค่ะตักป่นใส่พี่น้อง ป่นปลาค่อใหญ่เฮานี่ วางก่อน ใส่ป่นนะคะโอ้ยคือเป็นตาแซ่บแท้ อืมใส่บ่เบิดดอกป่นมันหลายปลาคอตัวบักใหญ่อุ้ยเส้นใหญ่ตัวนี้ ใส่เส้นอีกก่อน แล้วเราก็ใส่ ข้าวคั่ว ข้าวคั่วหอมๆพี่น้องอย่าไปคั่วเอง ใส่ข้าวคั่วนะคะ ใส่หลายแซ่บหลาย ใส่หน่อยแซ่บหน่อย หอม ใส่พริก จักหน่อยเพราะว่าพริกอยู่ในป่นก็มีแหละพี่น้อง พริกในป่นก็มีแล้ว อันนี้ อันนี้คือผงนัวนะ ใส่บ่หลายดอกพี่น้องใส่น้อยหนึ่ง <laughs> แล้วน้ำปลา น้ำปลากับใส่บ่หลายพี่น้องเพราะว่าป่นเขาใส่น้ำปลาร้าไปแล้ว อืม เอาละปัน ยั่ว ยั่วยั่วยั่วพี่น้องเบิ่งก่อน ยั่วอะไรเด้อ บ่มีมือกล่องแม่ มือกล่องบ่มาถือกล่องให้เลยเอ้า มันก็เหี่ยวออกไปแล้วค่ะ มือกล่องบ่มาถือกล่องให้เลย เลยบ่ได้พี่น้องบ่ได้เห็น การยั่วเมื่อแล้วจังใส่พี่น้องเบิ่งเนาะ อืมเป็นตาแซ่บเด้อพี่น้อง ซุปผักติ้วครั้งแรกนะปีนี้ กินครั้งแรกแซ่บเบิดล่ะพี่น้องกินหยังก็ได้ กินครั้งแรกมันอร่อย ชึบชึบ อือหือ แต่แซ่บเนาะพี่น้องเนาะอือ ก็ ยังดีๆก็ พี่น้องสิอยากนำ น้ำลายไหลไปเบิ่งแล้วก็น้ำลายไหล อืม อร่อย ใส่น้ำปลานิดนึงเลย แซ่บนะ แซ่บ แซ่บหลายพี่น้องแซ่บหลาย บ่มีมือกล่องถือให้เนาะก็สั่นพี่น้องว่าตอนหยวก นัวนะคะ อย่างพี่น้องเบิ่งตอนหยวกนี่นะ